คุณผู้ชมค่ะวันนี้หิวมากบอกเลย หมดทุกอย่างส่งหมดไม่เหลือ อันนี้ก็คือที่ กระปุกนึงเนี่ยเอาไว้กินนะคะ บอกลูกค้าว่าของหมด อันนี้คือปลาทูสมุนไพรปลาทูสมุนไพรตอนนี้เราทำแบบนี้แล้วค่ะ เราจะไม่ทำแบบคลุกแล้วไปให้เลยนะคะเพราะเรากลัวว่า จะขึ้นลาบ้างละอะไรบ้างละเพราะเราไม่มีผงกันบูด ของเราจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะแพ็คกระจิ้งของเราแล้วก็เราก็จะมาใส่แล้วคลุกเลย หอมกระเทียมเจียวหอมเจียวแล้วก็ตะไคร้ นะคะ แล้วก็เนื้อปลาทูของเราแค่นี้ไม่พอเราก็ทำน้ำเชื่อมเข้าไปด้วย สำหรับอาภากินขอพริกขั่วสักนิดนึง ไม่ได้เยอะหรอกค่ะคุณขาอย่าตกใจค่ะ เพราะว่าช้อนมันติดที่นี่อยู่ อร่อยมากคือเนี่ยคลุกสดๆเนี่ยมันหอมสมุนไพรเมื่อวานคลุกให้ไอ้เจ้าโดมกินพวกทีมงานนะคะบันดาลใจมา โอ้รับประทานแดกกันไม่เหลือเลยค่ะคุณขานี่ โอ้ยกลิ่นติดจมูกเนี่ย100 บาทคุณขากินกันทั้งหมู่บ้านดูดิ เยอะมากเลยเห็นไหมฮะ จะชิมให้ดูจะชิม
Test test
test นะ test นะ ดูเนื้อปลาทูสิ คุณดูเนื้อปลาทูสิคะ เป็นยังไงฮะเป็นก้อนๆเลยปลาทูนี่มาจากแม่กลองนะคะต้องเป็นร้านที่อยู่ติด ชายทะเลเท่านั้นถ้าไม่ติดชายทะเลเนี่ยเราจะไม่สั่งเพราะมันจะไม่มีกลิ่นอายของความเป็นปลาทูที่มาจากทะเลจริงๆปลาทูนี่ตายในเนื้อ ควายป่าเลยนะฮะแล้วเราก็ไปผ่าจากควายป่าที่กินปลาทูเข้าไปไม่ใช่แล้วอันนี้ตลกละ อร่อยมาก ฟังเคี้ยวก่อน
ผิดเพี้ยนไหม
เมื่อวานรสชาติยังไงวันนี้ก็รสชาติอย่างนั้น รสชาติจะไม่เปลี่ยนเลยคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมได้ซื้อไปทานที่บ้านบอกเลยว่า รสชาติไม่เปลี่ยน เมื่อกี้บอกเลยกระปุกสุดท้ายใช่ไหม
อืม
นี่หนึ่งกระปุกเราจะให้ดูแบบนี้เมื่อกี้นี่ให้แกะมาแบบนี้ เราจะมีนี้ค่ะ น้ำยำ แล้วก็ อันนี้เป็นพวกสมุนไพรต่างๆ กับเนื้อปลาทูอยู่ในนี้แกะออกมาแล้วก็มาคลุก ถ้าคุณชอบกินเผ็ด ก็ใส่พริกป่นเข้าไปอีกแต่ถ้าคนไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกป่นดูเนื้อปลาทูแกะเป็นตัว
อืมอืม
ปลาทูนี่ไม่ใช่ตัวเดียวนะหนึ่งกระปุกนี่ตัวครึ่ง ตอนนี้ปลาทูตวง 30-40 บาทเนี่ย หนึ่งกระปุกแล้วใช้ตัวครึ่ง รับรอง ว่าอร่อยแน่ก็คือ ต้องบอกว่า ชิบหายช่างมัน เอาให้ถูกใจคนกินไว้ก่อน
โอ้ยเราแกะ
สั่งกันมาได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ 090-1177177 หรือไม่งั้นก็ add ไลน์มาที่ H ตัวใหญ่นะคะ H ฮ่องกง HIARPA88 นะจ๊ะ เพราะคนนั่งแกะนะ แกะได้วันละ20กระปุก มันกลัวก้างปลาทูไปทิ่มลูกค้าตาย โอ้ยเห็นมันปานิดเอาเต็มที่เพื่อนอะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆคุณ ถ้าคุณยังไม่ได้กินยำปลาทู ในครั้งนี้คุณยังตายไม่ได้ คุณอย่าเพิ่งเป็นโควิดเอาจริง เพราะมันอร่อยมาก อร่อย ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ กินเป็นแบบพวก ห่อกับใบกับชะพูก็ได้นะ
อืม
นี่ห่อแบบชะพูนะเป็นยาด้วย
ใช่มันเหมือน
มันคือสมุนไพรทั้งนั้นเลย ให้เกียรติให้ดูนะ นี่คือหอมเจียว หอมเราก็ไม่ได้จ้างคนอื่นเจียว เราก็เจียวเองกระเทียมเจียว
ทำเองหมด
ตะไคร้คั่ว
ใบมะกรูด
พริกคั่วใบมะกรูด นี่คุณคิดดูสินี่มันคือสมุนไพรทั้งนั้นใส่กับใบชะพูโคตรอร่อยเลยนี่คิดเองนะ พอได้กินแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าใครมีใบชะพูห่อใบชะพูกินเป็นเมี่ยงได้เลยค่ะ อันนี้คือสมุนไพร ปลาทูสมุนไพร
คลุกกับสะเดาก็อร่อย
โอ้โหถ้ากินกับสะเดาก็โอเคเลยนะน้ำยำคุณทำได้ลงตัวมากเลย ไม่หวานมากกลมกล่อม ฉันเผ็ดอะไรวะ
โอ้โหพริกสองช้อน
อ๋อเหรอฮะ
อืม สุด
รีบส่งมา